ตอนนี้ก็เช็คอินนะครับในเรามากัน4คน
ปักกิ่งครับปักกิ่งปักกิ่ง
ปักกิ่งนะครับปักกิ่ง
เราเดินทางปักกิ่ง
ครับ
เจอกันที่นู่นครับเจอกันที่นู่น
เดี๋ยวไปเจอกันบน
ตอนนี้อยู่ Changi Airport สิงคโปร์ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันไปจีนสนามบินไชน่า
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะไปขึ้นเครื่องแล้วก็จะมีไกด์รอเราอยู่ที่นู่นนะครับก็เป็นไกด์อาจจะเป็นคนจีนเพราะว่าผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันตื่นเต้นมากครับได้ไปเห็นกำแพงเมืองจีนตัวเป็นๆแล้วนะครับ ตามมาครับตามมาครับ ดูนะครับ You see the bird or bird อีน้ำ Hello and this one my guide tour นะครับ She name Sushi
ซูชิย้อย
ก่อนขึ้นเครื่องก็ช้อปปิ้งกันนะครับ โอ้โห ช้อปปิ้ง
ร้านนี้
ช้อปปิ้งกันนะครับนี่ก่อนขึ้นเครื่อง โอ้ you call me darling you my darling อ่ะ นี่ครับ my darling ครับ ครับเราก็จะไปซื้อบุหรี่ไปที่จีนเพราะว่าได้ข่าวบุหรี่ที่จีนเฝื่อนมากนะครับ ซื้อจากที่นี่ไป น่าจะรสชาติดีกว่าเขาบอกว่าเฝื่อนกว่าที่ไทยอีกนะครับว่าไทยไม่อร่อย แต่เยาวชนห้ามดูดนะครับ ต้องโตก่อนนะครับทำงานก่อนแล้วดูได้แล้วแต่
อันนี้เป็นเครื่องบินเราครับเครื่องบินเราจะไป
เป็นเครื่องบินของคุณเองเลยเหรอฮะ
ปักกิ่งไปจีน ครับของ
โอ้
พวกเราครับ4 คนครับ
เอา อ๋อเอาหารตังกันซื้อ
ครับ
นะครับนั่งแค่4คนนะครับ
เราจะนั่งชั้นล่างครับมีประตูข้างล่าง
อ่ะครับ
เจอกัน
ไม่ใช่แมวครับ ตอนนี้อยู่บนเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยว ไปเจอกันที่นู่นเลยเพราะว่าจากสิงคโปร์ไปไชน่าเนี่ยประมาณ6ชั่วโมง นะครับผมคงต้องหลับนะครับถึงเช้าก็ต้องลุยต่อ แล้วเจอกัน ครับผ่านตม.มาแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ก็แปลกมากครับที่นี่ ต้องนั่งรถไฟเพื่อที่จะเอากระเป๋า นะครับ อยู่คนละตึกกับกระเป๋ากับ ผมเมื่อกี้นี้ลงเครื่องปุ๊บผ่านตม.ก็ต้องขึ้นรถไฟต่อเพื่อไปเอา luggage นะครับไปเอากระเป๋า อยู่คนละที่เลยครับโอ้ my god พระเจ้าจอร์จ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินปักกิ่งนะครับ ถ้าชื่อจีนก็ชื่อ Beijing Airport นะครับ
เป็นไงครับความรู้สึก
ฝรั่งมากมายฝรั่งมากมายครับ ก็ไม่หนาวเท่าไหร่ครับวันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่โอเคครับ ชิลๆข้างนอกเหมือนเปิดแอร์ครับเปิดแอร์
ข้างในไม่หนาว
游名胜，先去鸟巢、水立方看一看外观，再去颐和园。
嗯
去完颐和园呢，我们就吃午饭。
嗯
吃完午饭呢，回到酒店大概2点多钟了。
嗯，
那就没有活动了。2点多钟拿了房间，你们就休息。
可以自由活动吗？
因为今晚昨晚没睡过觉了啊，
啊，
也不能让你们太累。
嗯
今天呢，我们就一顿饭的，中午一顿饭，所以晚餐呢就大家在酒店附近自己找吃的啊，晚餐得要自己解决了啊。
餐呢？
午餐我们旅行社有安排哈，吃过午餐。
嗯，今天不是去那个，是去那个天安门的吗
啊，天安门呢，今天呢不合适去，因为天安门一走得走4个钟的，
？OK
昨晚没睡觉嘛，4个钟你们熬不住的。
OK，so arrange 在
啊，对，
已经安排在另外一天了。
对对对，明天去的，明天去啊。啊，那先记一下我的电话吧啊，哎，
OK，
13801235595，啊，要我的电话了。
13801235595。
对，这就是我的了。
ไกด์เราเป็นคนจีนนะครับ พูดอะไรก็เราผมก็ไม่เข้าใจ ครับ <laughs> รู้ว่าผมเข้าใจว่าบอกเบอร์โทรศัพท์กันแค่นั้น ครับ
啊，那我们呢来北京呢，那个行程表的内容呢，去的地方啊，我们呢那个先后顺序都会有调整的，不过也都是先后而已哈，不会漏，啊，就看着实质来的情况，我们再呢稍微调整的更合理，让大家玩。
Right here is the first is the place where the Olympic was held in Beijing.
ไปสนามโอลิมปิกนั่นเองครับ โอ้โห สนาม
Olympic 啊。
โอลิมปิกนะครับ โอ้โห นั่นครับสนาม เป็นไงครับ มาถึงอากาศเป็นไงบ้าง
อากาศดีมากเลยครับ อยู่ในเหมือนอยู่ใน V6 เปิดแอร์ประมาณ 16 องศาครับ
16 องศา
ชอบมากเลยครับ
มันอยู่ในห้องแอร์ที่เปิด 16 องศา
ใช่ครับมันอยู่ในที่โล่ง
รู้สึกว่า
แล้วก็เปิดแอร์มันเป็น บรรยากาศที่ดีมากครับ
ครับ
นู่นครับเป็น stadium โอลิมปิกครับโอลิมปิก stadium เห็นไหมครับ ข้างหน้านู้นครับ
这个叫玲珑塔，玲珑塔呢是一个转播台。如果呢那个鸟巢跟水立方有表演了啊，他那里呢就转播哈，我们就收那个电视了。啊，左边那个方形的就是水立方了啊，这是水立方。啊，水立方呢就是奥运会的时候了，那个水类比赛啊的场所
พูดอะไรก็ไม่รู้นะครับฟังไม่รู้เรื่อง
他晚上会开灯吗？
啊。哎，对，有晚上有夜景的，总共建了9亿，9个亿。可是这9个亿呢，不是我们中国出钱的啊，对，118万人民币。
18万。
อันนี้ก็เป็นตึก
那这样啊，
This one.
IBM
在这里呢，就得自己照照相，自己自由活动。
ข้างหน้าเป็นสนามโอลิมปิกปี 2008 นะครับ
我定个时间啊，9点半，现在8 点9，8点45分，9
นะฮะ
Okay.
ไกด์เป็นคนจีนพูดอะไรผมก็ฟังไม่รู้เรื่อง
点半啊，9 点半，就回到这里来就OK 了哈。那自己走 去 逛
ผมก็ถาม
Free and easy now.
逛啊。
Free and easy
9:30 come back.
照相啊，
Thank you.
那个是什么地方？那个叫秦皇馆，是一个景
哦，可以进去看吗？
观来的。这样吧，等一下，9点半不要在这里了，我怕你们冷啊，进那个屋里边吧。啊，对，屋里边有凳子
那边啊，好。
那个哈，
的啊，对对对，
好，
我就坐在那等你们啊，你们就自由活动，自己去参观，自己走。
就这里而已，对吗？
对对，就在这个公园。
你叫什么名啊？
我叫阿雪，陈雪，
阿雪
阿雪，
哎，陈雪。
阿雪，ไซมอนไซมอน
西门。
阿雪阿雪โอเค เขาพูดอะไรผมก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับไป
ครั้งแรกครับ ครั้งแรกในชีวิตที่มาปักกิ่งครับ
สุดยอดครับ
สวยสวยครับ สวยมากครับ
สวยจริงๆ อากาศดีมาก
สุดๆเลยครับ
ชอบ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 
ตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบองศา ในห้องแอร์ก็ประมาณสัก
16
น่าจะต่ำกว่า 16 องศาครับ ประมาณสัก 10 กว่าครับ 14 15มีแดดอ่อนๆปล่อยเกาะครับ
สนามโอลิมปิกรังนกครับ โอ้โห ครับก็ สนามนี้เริ่มใช้เมื่อประมาณปี 2008 นะครับ ก็ 2008 ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นรังนก ครับ จริงๆแล้วจริงๆที่ผมอยากไปคือกำแพงเมืองจีนกับ กำแพงเมืองจีนแล้วก็พระราชวังต้องห้ามครับ จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ คนจะมาถ่ายรูปกันนะครับ tourist เยอะมากขอบอก กว่าผมจะได้เข้ามาเนี่ย โห ต่อคิวเป็นชั่วโมง immigration นะครับ ยอมรับว่า tourist เยอะจริงๆ คือตอนนี้ผมปวดฉี่มากครับ ก็เขาบอกว่าห้องน้ำมาทางนี้ นี่ครับห้องน้ำที่นี่จะเป็นประมาณนี้ เป็นที่เล่าลือกันว่าห้องน้ำที่นี่แย่มาก ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับนี่ เข้ามาห้องน้ำมันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด ก็โอเคครับพอได้ครับห้องน้ำจีน ที่เขาเล่าลือกันว่าโอ้โห ก็โอเคครับห้องน้ำก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด
ครับ อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยครับ ถ้าไปแบบ ผมเคยไปกวางโจวครับ เลวร้ายมากครับห้องน้ำสมรภูมิรบ
No comment.
ตอนนี้ก็ไปอี้เหอเหยียนครับ ก็เป็น ไกด์บอกว่าเป็นทะเลสาบนะครับ ก็สมัยก่อน ฮ่องเต้นะครับจักรพรรดิจะชอบ มาผ่อนคลายที่นี่นะครับ เป็นที่พักผ่อนของจักรพรรดิจีนสมัยก่อนนะครับ น่าตื่นเต้นมาก เป็นทะเลสาบนะฮะมีสัตว์ประหลาดด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอี้เหอเหยียน นะครับ ก็หิวแล้วครับ ยังไม่ได้แดกอะไรเลย หิว tourist เยอะมาก A lot of the tourists นะครับ เหยียน นี่เป็นทางเข้า ครับเดี๋ยวไกด์เราไปซื้อตั๋วอยู่ไม่รู้ว่า
เลมอนอาร์บี
เสียตั๋วไหมอี้เหอเหยียน Many people อันนี้ไกด์นะครับให้ไกด์เรา ไม่รู้นะพูดอะไรเหมือนกัน
Summer Palace.
西面的郊外西郊来的哈。哎，我们北京嘛是明朝、清朝的首都。清朝的时候呢，我们中国有一个少数民族叫满族，满族人呢打进了中原，统治了中国。啊，在清朝呢，乾隆年间呢，乾隆皇帝了，啊，把国家治理得很好，达到我们中国历史。
说这个是清朝的，
แกะมาย่างซองนึงอ่ะ
明朝就有了，
不是
是吧？
นี่เอกใช่ไหม
清朝的时候建的啊，达到呢，清朝乾隆年间达到一个最顶峰的鼎盛期。那乾隆皇帝呢，在1750年的时候啊，1750年啊，就建造了这个园林啊，他很喜欢呢，杭州、苏州啊，我们。
ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว ความรู้สึกที่เห็นรู้สึกว่ามันเก่ามาก นะครับเก่า นู่น อยู่บนเขาครับ เราไปเดินไปอีก
这个湖叫昆明湖，这个湖是人工开挖的，人工挖的哈。
收到来了。
ครับ
开挖以后呢，把那些淤泥、淤土堆在北面，就成了北面这个山了。北面这个呢，我们叫它万寿山。中间那个建筑就叫佛香阁啊，佛香阁呢，以前供奉观音菩萨。
ครับ ผมรู้แล้วว่าทำไมฮ่องเต้สมัยก่อนถึงชอบมาพักผ่อนที่นี่ เพราะว่าบรรยากาศที่เนี่ยมันเป็นทะเลสาบ แล้วก็มีภูเขา ที่ สวยงามมากจริงๆครับ มันจะมีภูเขาแบบ ลดหลั่นกันขึ้นไปถ้าเกิดมาเห็นด้วยตา ของเราเองเนี่ยมันสวยจริงๆ แล้วเขาก็จะมา เขียนตัวหนังสือจีนกัน ใช้พู่กันอันใหญ่ๆแล้วก็ ใช้น้ำเขียนครับ ไม่รู้ว่าเขียน มันไม่ใช่ง่ายนะครับจะรู้ครับต้นไม้ต้นนี้ ดูไม่ใหญ่ครับแต่เป็นร้อยปีแล้วนะครับเนี่ย ใช่เหรอครับ ดูทางเดินดิครับมันเหมือนกับสมัยในหนังจีนยังไงอย่างนั้น ดู คนเยอะมาก โอ้ช่วงนี้มันช่วง เนี่ยมันก็ ครับ แล้วมันเหมือนหลงเตรียม การที่มาเมืองจีนเนี่ย จุดประสงค์นี่คือแบบ ผมดูหนังจีนตั้งแต่เด็กแล้วผมแบบ ซึมซับมากและอยากมาเห็นมากครับว่ามันเป็นยังไง ผมไม่เห็นแล้วเหมือนตัวเองหลุดเข้ามาในหนังจีน ยังไงอย่างนั้นเลย ครับ อยากจะไปวัดเซาหลินแล้วสิ ไกด์ก็พูดไม่หยุดเลยนะพูดอะไรไม่รู้ผมไม่เข้าใจ
This one is the 慈禧太后 stay one.
อยู่ไทเฮา
อ๋อซูสีไทเฮาสเตย์
แม่ฮ่องเต้อะ
ครับ ก็เป็นบางของซูสีไทเฮาเดี๋ยวไปดูกัน ครับ วัง โอ้ ข้างในนี้เป็นวังซูสีไทเฮาครับ แล้วซูสีไทเฮาไปไหนอะ อยู่ไหนซูสีไทเฮา
เนี่ย
Where is ซูสีไทเฮา
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ คนเยอะมากครับดู เยอะจริงๆ tourist เยอะมากครับ คือไกด์เราเป็นคนจีนครับพูดแล้วผมฟังไม่รู้เรื่องครับ แต่ก็ยังมีคนช่วยอธิบายอยู่ ที่ผมอยากมาเมืองจีนเนี่ย มันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก นะครับ อยากจะมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต คืออันดับแรกในอันดับหนึ่งในหัวใน อันดับหนึ่งในดวงใจผมเลย คือต้องมาจีนมาดูมากำแพงเมืองจีนให้ได้ ครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไปไม่ถึงครับ เรา แวะมานี่ก่อน คนเยอะมาก ที่สุดๆเลย
Draw one.
อ๋อ many king อ่ะ many
No, the painter, not king.
อ๋อ many generation king
清啊，清清 only.
Only King
清啊，清朝 they
อ๋อ
draw and last time they like to beautify the wall with drawing.
รู้สึกเหนื่อยแล้วครับตอนนี้หิวด้วยครับ
นี่ทางไปห้องน้ำ ไกด์เราบอกให้เรามาห้องน้ำครับ เราก็ต้องมา ห้องน้ำ ฮะ นี่ครับ toilet
这个都是
สำคัญนะครับเนี่ย ปวดท้องอะไรขึ้นมา คุณต้องเข้าห้องน้ำครับ อันนี้ก็ คนก็มาดู หินศักดิ์สิทธิ์ครับ ยัง คนเยอะมาก โอ้ตอนนี้ ผมงงหมดแล้วครับ ไกด์เราก็เรียกเราครับทีนี้ก็ซื้อสีไทโฮ่นะครับ ก็ต้องซื้อตั๋วเข้าไปด้วย เขาบอกว่าข้างในนี้เมื่อก่อนนี้ก็ นะครับ เป็นวัดเข้าไปไหว้แต่นี้เขา ปิดแล้วไม่ได้เป็นวัดแล้ว ผมก็ไม่รู้เป็นอะไร ครับ ผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ข้างในเนี่ย ผมจะไม่เข้าไปนะครับ อันนี้เพราะว่า10 เหรียญซื้อตั๋วเข้าไป ผมไม่เข้าครับ ผมไม่ค่อย มีคนบอกว่ามันไม่มีอะไร ข้างในนู่น ไม่มีอะไร ครับนี่ก็เป็นวัดเก่านะครับ ก็ เมื่อก่อนนี้มันเป็นวัดแต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกแล้วนะครับ เลิกเป็นวัดแล้วเขาเก็บค่าเข้า10 เหรียญผมไม่เข้าไปหรอก แต่ว่าสวยครับคนเยอะมาก สวยจริงๆเหมือนกับเข้ามาอยู่ในหนังจีนยังไงอย่างนั้นเลย ดูสิครับ แต่ tourist เยอะมาก tourist โอ้ยแทบจะไม่มีทางเดินแต่เต็มไปหมดเลยครับ เป็นหนอนเลยครับโอ้มาอีกแล้ว ผมสงสัยว่า คนจีนเนี่ย เขาก็ยัง เขาคือนักท่องเที่ยวส่วนมากจะเป็นคนจีนเพราะว่าอาจจะเป็นจีนจากจังหวัดอื่นเมืองอื่นมาเที่ยวนะครับ เพราะว่าคนจีนอีกหลายคนก็อาจจะไม่เคยมาปักกิ่ง ชมครับชมครับ เดี๋ยวไปดูท่าเรือกันครับ ผมเห็นท่าเรืออยู่ตรงนู้น นี่ครับดูท่าเรือ อันนี้น่าจะเป็นเรือนั่งผมไม่รู้เหมือนกันว่า นั่งไปไหน นะครับแต่เรือเขาก็แบบว่า เป็นสไตล์จีนๆดูนะครับ โอเคนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปต่อเพราะว่าไกด์เราบอกว่าให้เวลาเราแค่20 นาทีถ่ายรูปเดินเล่นเดี๋ยวต้องไปอีกที่หนึ่ง ครับ ดูเรือครับ เนี่ยครับผมไม่เข้าใจว่า คนจะเยอะไปไหนครับทัวร์เยอะมาก ถ้ามาช่วงเดือนนี้นะครับ ทัวร์เยอะ ผมไม่รู้ว่าถ้าไปกำแพงเมืองจีนนะคนจะเยอะขนาดไหน มันทำให้ มันไม่ชิลอะครับมันเยอะไปอะ อันนี้ก็เป็น ออฟฟิศของ ซูซีไทเฮา ไกด์บอกว่าเป็นออฟฟิศผมก็ไม่รู้ว่า นะครับแต่สวยครับข้างใน เป็นโต๊ะนั่งสีเหลืองๆมีพัด มันดูแบบ ผมว่าความรู้สึกมันดูแบบน่าเกรงขามนะครับถ้าคนสมัยก่อนถ้าเรา แบบเราเข้ามาหาซูสีไทเฮาเนี่ยเราก็ต้องแบบ ดูน่ากลัวครับดูยิ่งใหญ่ ดูแบบ ฮะ ต้องหมอบคลานเข้าไป ฮะ โอเคนะครับ แต่คนเยอะมาก แต่คนเยอะมากจริงๆ มีแล้วเปลี่ยนแล้ว
You want take with this one 啊？
เฮ้ยคุณออโต้
ไม่เอา
这个呢，这个神兽叫麒麟呢，
Yeah，我知道。
它本来是一对的，在另外一个园林呢，圆明园里头啊，1860年呢，英法联军打入北京啊，火烧335园呢，把这一对麒麟呢，有一个给烧毁了，就剩下这一个啊，原来是一对的，原来是一对的，八国联军、英法联军打入
给人家拿去，对。
对，给烧了，就剩下一个。
对，我想问你，那个12生肖的铜像拿回来放在哪里？
放在保利。
People come and war 北京啊，and the other one burn already.
อ๋อนี่วันชีหลิง
麒麟啊。
ชีหลิงเป็นมังกรผสมกับอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนะครับชีหลิง นี่ครับแมคโดนัลล์ไชน่า
เขาเรียกอะไรนะเนี้ย
ตุกตุก
ไม่ใช่ไอเนี่ยที่ห้อยเนี่ย
น้ำเต้านะครับโอ้ดูรถสำล้อบ้านเขาครับ ผมอยากนั่งจริงๆถ้ามีเวลาครับเดี๋ยวรอ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วก็ไปเช็คอินครับที่โรงแรม ไปเช็คอินที่โรงแรมแล้วก็เราก็มีไปเช็คอินที่โรงแรมเสร็จแล้วเราก็จะออกตระเวนครับตะลุยครับเพราะว่าไกด์ก็จะทิ้งเราแล้วพรุ่งนี้ก็จะนัดเจอกันไปเทียนอันเหมินกับกำแพงเมืองจีนครับไกด์ตัวไอ้เนี่ยครับพูดไม่หยุดเลยแต่พูดผมฟังไม่เข้าใจผมฟังภาษาจีนไม่ออก
中国，中国。
นะฮะ การมาจีนนะครับต้องสิ่งที่เตรียมตัวสำคัญที่สุดก็คือเตรียมพลังขามาครับเดินเยอะมากครับนี่แค่วันแรกนะครับ เริ่มบ่นกันแล้วเนี่ยเริ่มไม่ไหวกันแล้วครับนี่แค่บ่ายสองเดี๋ยวกลับโรงแรมก่อนไปพักกินข้าวเช็คอินเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพาไปลุยต่อแต่คราวนี้เราจะไปกันเองโดยไม่มีไกด์นะครับ